สบายดี มื้อนี้กะ มากินข้าวกับ ขวดหมักแตง แล้วก็มี สากไก่ เนาะ ฝากติดตามมันส่องสาวพรแหน่พรพรพิลาไว ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแหน่แล้วกับภาษาไทยเนาะ อืมภาษาลาวมันมีสามเด้อภาษาไทยกับพรพรพิลาไวภาษาอังกฤษกับพรพรพิลาไวแล้วก็ภาษาลาวกับพรพรพิลาไว ช่องของอัน ของพรพรเลยเนาะ กะหูบตัวจับมากล้วยหันเด้อ ช่อง YouTube ของสะพรฝากติดตามให้เด้อก็มีคลิป ลงหลายๆคลิปอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนี่ยเด้อให้สาวสาวพร เอาลงเนาะ มื้อนี้ก็มากินข้าวกับสาวพรเนาะ เดี๋ยวสาวพรกินข้าว พริกเนาะ แล้วห้องกินข้าวเนาะ จบคลิปเนาะ